สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาลแนล ครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ผมอยู่ บ้าน บ้านหนองแสงครับพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพื่อสิคิดออก มื้อนี้ผมอยู่บ้านหนองแสงครับตอนนี้ ผมอยู่ ทุ่งนาครับพี่น้อง ผมอยู่ทุ่งนา มาธุระครับพี่น้องผมเจเบิ่งบรรยากาศ เห็นหน้าเพิ่น งามพี่น้อง เขาเพิ่นงามบรรยากาศก็ดี ท้องฟ้ามืดครึ้มครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองแสงครับอยู่อำเภอศรีสมเด็จครับพี่น้อง อยู่อำเภอศรีสมเด็จ สมเด็จเฮ้านี่แหละครับ สมเด็จกาฬสินธุ์นี่แหละครับพี่น้อง ผมจะเบิ่งบรรยากาศครับฟังทางนี้ก็เป็นสวนครับ สวน เพิ่นปลูกกล้วยปลูกกันท่าน ปลูกต้นตะกบ บ้านผมเอิ้นต้นตะกบ พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิเอิ้นคือกันอยู่เนาะครับ ต้นตะกบต้นม่วง ต้นกกม่วงแน่ครับพี่น้อง มีแท่งน้ำน้ำพร้อมเด้อพี่น้อง เป็นสีมืดๆแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ครับบ่ว่ากันเนาะครับมันครึ้มครับตอนนี้ กล้องก็สีมืดๆแน่จักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้องสาครับน้องสา ความกว้างก็บ่กว้างปานใดพี่น้องแต่ว่ามันยาว เพิ่นบ่เอาใหญ่พี่น้องเพิ่นเอาความลึกว่าเอา ความลึกมันยังอยู่น้ำดีพี่น้องคล้ายๆโคกหนองนาโมเดลครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นสิบ่ขุดลึกโอ้ขออภัยพี่น้อง เพิ่นสิบ่เฮ็ดหนองสากว้างแต่ว่าเพิ่นสิเอาความลึกเอาครับพี่น้องหนองสาเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดคล้ายๆคือจั่งโคกหนองนาโมเดลพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง ไปทางพุ่นก็สิเข้าไปในบ้านครับออกสมเด็จครับพี่น้อง นี่แหละครับ เพิ่นบ่เอา ความกว้างนี่อยู่ประมาณ ห้าเมตรหกเมตรครับพี่น้อง แต่ว่าความยาวนี่ ยาวเติบอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอาความลึกว่า คล้ายๆคือโคกหนองนาโมเดลพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนา เถียงนาอยู่กลาง กลางทุ่งนาครับพี่น้องเถียงนา ไปครับผมจะพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ บรรยากาศหน้าเพิ่นดีอีหลีพี่น้อง ผมว่าคักกว่าหน้าผมอีก นี่แหละครับกกม่วง ขี่รถกระบะมาครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นสวนพี่น้อง เพิ่นปลูกต้น ข้างนอกนี่สิแม่นต้นม่วงครับพี่น้อง ข้างในนี่สิเป็นต้น ขามแปต้นขามแป แล้วก็ต้นหยังอีกผมก็บ่ทราบคือกันครับต้น ตรงมือผมชี้ครับ ริมคันแท่นาเพิ่นก็ปลูก กล้วย ปลูกไว้กินครับพี่น้องปลูกกล้วยปลูก ต้นอ้อยแน่ ปลูกตะไคร้แน่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ผมจะเบิ่งบรรยากาศ บ้านเพิ่นน้อง ถ่ายบ้านเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ผมขอบอกพี่น้องอีกที่ว่า ตอนนี้ผมอยู่ สมเด็จครับเขตสมเด็จอยู่ตำบลศรีสมเด็จครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เข้าไป อำเภอ นี่แหละครับสีมืดๆแน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่ามัน ฝนตกครับ ฝนตกลิ้น เศร้าวังใดนี่ครับ ก็ ผมว่าสิทื่นลงมาอีกอยู่ครับพี่น้อง ผมก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศว่าบ้านเพิ่น สิคือบ้าน เฮาบ่ คือบ้านผมบ่นะครับพี่น้อง ไปทางพุ่นก็สิเป็นป่าอ้อยพี่น้อง เขาเพิ่นพี่น้อง สีมืดๆแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันครึ้มครับ มันครึ้มกล้องก็ครึ้มนำพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นครับ เขาเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้อง พู้นน่ะเสียงฟ้าพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้อง ไปนี่ก็สิเป็นสวนไม้ต้นไม้เพิ่นครับพี่น้อง กล้วยกล้วยแก่แล้วพี่น้องเพิ่นคือนั่นตัดเอาไปบ่มแต่ ผมว่ามันแก่แล้ว บ่เกินอาทิตย์ก็ได้กินเด้ไป ตัดไปบ่มไว้ครับ นี่ครับเพิ่นปลูกต้น ต้นยางบ่พี่น้อง ผมว่าต้นยางอะล่ะนี่ครับพี่น้อง เพิ่นปลูกต้นยางแม่นเบิดพี่น้อง ทางนอกนี่เพิ่นสิปลูกต้นม่วง ต้นขามแป ต้นตะกบพี่น้อง นี่ครับ มาหาเยี่ยมพี่น้องครับ ผมมาเยี่ยมพี่น้อง พาพ่อใหญ่มาเยี่ยมพี่น้อง ผมก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศ นาเพิ่นให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศตอนสีครึมๆครับพี่น้อง ครึมครึมแดดออกจักหน่อยครับ นี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะครับ ผมก็บ่มีหยังหลาย ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผมในเด้อ ผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาลแนลครับ ผมกะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อครับ เด้อ สำหรับผมหนุ่มหน้ามนคนนี้กะบ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ